ภายในคาเฟ่ก็จะลากเอาดวงวิญญาณของคนคนนั้นไป และที่สำคัญที่สุดก็คือ พยายามจะหิ้วนักร้องสาวๆสวยๆไปนอนกกนอกคาเฟ่ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ผิด จนแม้แต่ท่านเจ้าหน้าที่ประจำคาเฟ่ยังแทบไม่อยากให้ยมทูตกลับมาเที่ยวในคาเฟ่ที่ตนรักษาดูแลอยู่เลย ร้ายไปกว่านั้นเมื่อเมาจัดๆก็จะนอนหลับคาโต๊ะนั่นเลย ให้ต้องเป็นที่อับอายต่อสายตามนุษย์ที่มองเห็นไม่รักษาศักดิ์ศรีของยมทูตเลยแม้แต่นิดเดียว ยมทูตยืนก้มหน้านิ่ง รับฟังคำเทศนาจากดวงวิญญาณเจตอย่างว่านอนสอนง่าย ก็ด้วยมีความปรารถนาจะออกไปเที่ยวคาเฟ่อย่างรุนแรง ทั้งที่ใจอยากเถียง แต่ยังเกรงว่าดวงวิญญาณเจตจะเปลี่ยนใจไม่พาไปพบแม่พวกสาวๆสวยๆนักร้องอีก ต้องยินยอมให้ดวงวิญญาณเจตสั่งสอนเพราะอิสตรีโดยแท้ เพื่อสตรีแล้วยมทูต เป็นยอมทุกอย่างแหละนะ ภายในคาเฟ่บัดนี้ยมทูตและดวงวิญญาณเจตสั่งจองโต๊ะพิเศษสำหรับเขาทั้งสองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดวงวิญญาณเจตยังคงนั่งหน้าเศร้า แต่ทว่าสายตา มองมายังยมทูตที่กำลังใช้แขนทั้งสองข้างสวมกอดนักร้องสาวสวยไว้ข้างละคนอย่างสำราญใจ และยมทูตเองก็ไม่อยากจะใส่ใจใดๆกับดวงวิญญาณเจตเช่นกัน ชวนมาเที่ยวก็เพื่อจะมาหาความสุขกัน หากแต่ดวงวิญญาณเจตกลับมานั่งอมเศร้า พร้อมๆกับจิบเหล้าซินี่ บนเวทีเริ่มมีรายการตลกขึ้นมาแสดง ยมทูตยกขาและแขนขึ้นมา โบกไสว ให้กับนักแสดงตลกบนเวทีทั้งปรบมือทั้งส่งเสียงหัวเราะดังก้องสนั่น คาเฟ่แบบไม่เกรงกลัวผู้ใด สายตาหลายคู่ต่างหันขวับมาจ้องมองยมทูตเพียงผู้เดียว แม้แต่สาวๆที่อยู่ในอ้อมกอดของยมทูตยังแทบผงะ ป๋าขาจะหัวเราะอะไรขนาดนั้นนะคะป๋า นักร้องสาวหน้าสวย ยิ้มหวานฉ่ำให้กับยมทูตขณะที่พูด ยมทูตไม่ได้ใส่ใจใดๆกับคำพูดของแม่สาวข้างกาย หากแต่สายตากลับจับจ้องมายังทรวงอกอระอารามนั้นแทน นักร้องสาวสวยใส่เสื้อสายเดี่ยว เอวลอยโชว์สะดือ ไมโครสเกิร์ตสั้นเต๋อ ถุงน่องลายกับรองเท้าส้นตึกของเจ้าหล่อน ป๋าขามองอะไรหนูอะคะ แหม พอทักว่าจะหัวเราะอะไรขนาดนั้นหน่อยเดียวเอง ป๋าก็เปลี่ยนสายตามาจ้องมองหนูเชียว ยมทูตยิ้มแฉ่งใบหน้าก็มีแต่รอยลิปสติกสีแดงๆ จากริมฝีปากของบรรดาสาวๆ แม้แต่ตัวของยมทูตเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารอยลิปสติกนั้นเป็นของสาวผู้ใดบ้าง ป๋าชอบน่ะ ไอ้ตลกอย่างนี้น่าจะเอาพวกมันไปเล่นที่นรกบ้างนะ ให้ไอ้พวกสุวรรณสุวรรณมันได้ดูกันบ้าง เผลอๆท่านท้าวก็อาจจะชอบไปด้วยเหมือนกัน คราวนี้ล่ะ ยมก็เลยต้องพลอยสบายไปด้วย ขึ้นมาเมืองมนุษย์ก็เจอตลกคาเฟ่ กลับไปยังเมืองนรกก็ยังเจอไอ้พวกตลกมันอีก พูดจบยมทูตก็ปล่อยเสียงหัวเราะก๊ากก๊ากดังสนั่นคาเฟ่อีก และก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะของแม่พวกสาวๆทุกคน ฮ่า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  แม่พวกสาวๆต่างก็เข้าใจเหมือนกันว่าชายสูงวัยผู้นี้ออกจะตลกยิ่งเสียกว่านักแสดงตลกบนเวทีเสียอีกจะมีก็เพียงดวงวิญญาณเจตเท่านั้นที่ยังคงนั่งซึมเศร้าอยู่เพียงผู้เดียวบัดนี้เขาได้รู้แล้วถึงหัวใจอันถ่องแท้ของลาวัลย์หล่อนไม่เคยรักเขาเลยแม้แต่นิดเดียวในหัวใจของหล่อนก็คงมีเพียงบันทอน มันเป็นความปวดร้าวในหัวใจอย่างแสนสาหัสจนน้ำตาไหลรินออกมาไม่รู้สึกอับอายต่อสายตาผู้ใดแล้วทั้งสิ้นและก็คงไม่มีผู้ใดสนใจเขาอีกด้วยเช่นกันในคาเฟ่มีเพียงแสงไฟสลัวๆเท่านั้นปล่อยน้ำตาให้มันเอ่อคลอเบ้าทั้งที่ดวงวิญญาณเจตก็พยายามกล้ำกลืนมันกลับลงไปยิ่งหวนให้ถึงภาพของลาวัลย์ขณะที่ตกอยู่ในอ้อมกอดของบันทอนดูหล่อนช่างมีความสุขเหลือล้นยิ่งนักมิน่าเล่าขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ลาวัลย์จึงดูหมางเมินกับเขาเสียเหลือเกินเพราะเหตุใดกันเขาจึงไม่อาจจะลืมลาวัลย์ไปจากใจเขาได้เสียทีควรจะลืมและตัดหล่อนให้ออกไปจากใจของเขานับแต่รู้ว่าหล่อนไม่เคยรักเขาและหล่อนก็รักแต่บันทอนเพียงผู้เดียวยังหน้าด้านมาให้ลาวัลย์ได้เห็นหน้าอีกแม้ว่าจะไม่ได้มาในร่างของเจตคนเดิม แต่ว่ามาในร่างของสุนัขก็มิบังควรก็หัวใจมันยังรักและเรียกหาแต่ลาวัลย์อยู่ในทุกขณะจิตรักก็ย่อมอยากจะใกล้ชิดอยากเห็นหน้าทุกๆนาทีแต่ขณะเดียวกันนอกจากจะได้เห็นหน้าลาวัลย์แล้วเขายังได้เห็นหน้าคนใจโหดอย่างบันทอนควบคู่กันไปด้วยแม้ว่าจะพยายามทำใจและหักห้ามแล้ว ที่สุด หัวใจก็ต้อง เป็นเขาตลอดไปที่ต้องชอกช้ำมิอาจทำใจได้รักจนหลงรักจนมองข้ามความผิดชั่วทุกสิ่งของคนที่ตนรักลำคอตีบตันขึ้นมาในทันทีขณะพยายามปัดไล่อารมณ์ชนิดนั้นออกไปด้วยการกระดกเหล้าจนหมดแก้วทีเดียวป๋าขาดูเพื่อนของป๋าสิคะแหมดื่มเหล้ายังกับคนอกหักเลยอะค่ะ แม่นักร้องสาวสวยเอ่ยเสียงอ่อนหวานใบหน้ายิ้มระรื่นบอกกับยมทูตหลังจากที่เห็นดวงวิญญาณเจตนั่งดื่มแต่เหล้าโดยไม่ยอมพูดจาใดๆกับใครเลยสักคนอ๋อเพื่อนของป๋าคนนี้จ๊ะอย่าไปสนใจมันเลยมันน่ะยิ่งเสียกว่าคนอกหักซิอีกจ้ะมันน่ะถูกเมียกับชู้ช่วยกันฆ่ามันจนตายเลยจ้ะ และพี่เอ้ยป๋าก็เลยมารับดวงวิญญาณของมันป๋ากับมันก็เลยรู้จักกันถูกคอกันและพากันมาเที่ยวหาหนูๆอย่างนี้ละจ้ะยมทูตพูดไปด้วยความเมามายจึงไม่ทันรู้ตัวว่าขณะนี้ได้กระทำผิดต่อกฎของนรกไปเสียแล้วโชคดีที่แม่สาวๆพวกนั้นไม่ได้เชื่อในคำพูดของยมทูตสักเท่าไหร่นักมิเช่นนั้นแล้วความผิดของยมทูตก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นมาอีกด้วยโทษฐานที่ทำให้ชาวโลกได้รู้ถึงความลับทางราชการแห่งนรกนั่นเองคืนนี้ทั้งคืนดวงวิญญาณเจตและยมทูตต่างก็ปล่อยใจของแต่ละคนไปตามแรงปรารถนาของใครของมันดวงวิญญาณเจตตกอยู่กับอารมณ์แห่งความเศร้าและส่วนยมทูตก็ตกอยู่ในอารมณ์แห่งความสุขอย่างเหลือล้น เช้าวันใหม่หลังจากที่ยมทูตแอบหลบหนีออกจากโรงแรมขณะที่สาวสวยนักร้องน้องรักที่ยมทูตหิ้วมาจากคาเฟ่ยังคงนอนหลับอยู่บนเตียงนอนอย่างสบายอารมณ์โดยที่ไม่ทันรู้ตัวด้วยว่าบัดนี้ผู้ที่หิ้วหล่อนออกมาจากคาเฟ่นั้นได้หลบหนีหล่อนออกไปจากโรงแรมม่านรูดนานแล้วมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่บริกรมาเคาะประตูหน้าห้องนั่นแหละคุณยมครับคุณยมบ่าย 3แล้วนะครับเลยเวลามาตั้งชั่วโมงแล้วนะครับเสียงเจ้าบริกรดังโหวกเวกอยู่ที่หน้าประตูห้องนักร้องสาวสวยค่อยๆปลือตาขึ้นทีละน้อยละน้อยพยายามควานหาตัวผู้ที่หิ้วหล่อนออกจากคาเฟ่มา ก็คือยมทูตแต่แล้วหล่อนก็เหมือนกับกำลังควานหาความว่างเปล่าเป็นนานต้องปล่อยใจให้จมปลักอยู่ในความมึนงงกับการหายตัวไปของผู้ที่หิ้วหล่อนออกมาจาก คาเฟ่เมื่อคืน จวบจนกระทั่งเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้หล่อนเองก็คงนอนนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ใช่แล้วลุกจากเตียงนอนแล้วเดินไปเปิดประตูห้องนั้น มีธุระอะไรเหรอยะ แหมมาปลุกกันแต่เช้าเชียวนักร้องสาวสวยแวดเสียงเข้าใส่หน้าบริกรอย่างเดือดดาล เจ้าบริกรหนุ่มยิ้มอย่างสุภาพขณะที่เท้าทั้งสองข้างชิดเข้าหากันนิดหน่อยก่อนจะกล่าวขึ้นมาอย่างสุภาพอีกด้วยว่า ไม่เช้าแล้วครับคุณพี่นี่มันปาเข้าไปบ่าย 3 โมงเย็นแล้วนะครับบ่าย 3 โมงนักร้องสาวสวยพูดเสียงใส ร่าเริงปนขันบ่าย 3 โมงแล้วจริงๆอะครับพี่ บริกรหนุ่มเห็นท่าทีอันไม่เชื่อคำพูดของตนที่นักร้องสาวสวยแสดงออกเขาจึงเอ่ยย้ำในน้ำเสียงอันหนักแน่นคราวนี้นักร้องสาวสวยเริ่มมีแววหวั่นกลัวขึ้นมาในสายตาขณะพยายามกวาดตามองหาผู้ที่หิ้วหล่อนมาแต่เมื่อคืนงั้นรออยู่หน้าห้องนี้ก่อนนะฉันจะเข้าไปพูดกับป๋ายมสักหน่อยอ่ะสงสัยว่าจะอยู่ในห้องน้ำหล่อนคาดเดาอย่างหวาดหวาดแล้วเดินหน่วยนาดไปยังประตูห้องน้ำร้องเรียกหายมทูตอยู่เป็นนานก่อนจะตัดสินใจเปิดพรวดเข้าไปในห้องน้ำภายในห้องน้ำว่างเปล่าอีกทั้งยังไม่มีร่องรอยของการใช้ห้องน้ำอีกด้วยหล่อนหันขวับมายังบริกรหนุ่มแล้วเอ่ยถามขึ้นมาอย่างหงุดหงิดว่าแกอยู่ข้างนอกนะแก เห็นป๋าของฉันไหมนักร้องสาวสวยถามในตาขึงขังด้วยวางอำนาจถือว่าหล่อนนั้นก้าวเข้ามานอนในโรงแรมม่านรูดแห่งนี้กับคนที่ร่ำรวยล้นฟ้าตามคำกล่าวโอ้อวดจากยมทูต เป็นปกติวิสัยของยมทูตอยู่แล้วเมื่อครั้นที่ได้พบสาวงามบนโลกมนุษย์ก็มักจะมีคำหวานๆแบบขมๆเสมอไปและสุดท้ายทุกวันถ้อยคำของยมทูตนั้นล้วนแต่เชื่อถือไม่ได้สักคำเดียว ไม่เห็นครับและก็ไม่เห็นมาตั้งแต่เมื่อคืนอีกด้วยตั้งแต่คุณยมกับพี่สาวพากันเข้ามาเปิดห้องก็ไม่เห็นมีใครออกมาจากห้องเลยสักคนเจ้าบริกรหนุ่มพูดไปตามความจริงใบหน้าสวยเริ่มฉายแวววิตกกังวลขึ้นมาในทันทีใจเริ่มกวาดไปยังถ้อยคำของเพื่อนสาวในคาเฟ่ทุกคนมักพูดตรงกันว่าป๋ายมของหล่อนนั้นกะล่อนแบบผู้ชายทั้งโลกที่ว่ากะล่อนกะล่อนนำมารวมกันแล้วยังไม่ได้เศษของความกะล่อนป๋ายมผู้นี้เลยสักคน และด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยวของนักร้องสาวสวย ไปก็ช่างปะไรแต่เงินที่ป๋ายมทิ้งไว้บนเตียงนอนจากเมื่อคืนก็ตั้งมากมายหล่อนคะเนเอาว่าน่าจะประมาณ 2,000 หรือ 30,000 บาทคงได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆได้อีกหลายชุดและรองเท้าสวยๆอีกหลายคู่พร้อมทั้งค่าเช่าห้องอีกด้วยคงได้อยู่ดีกินดีไปได้หลายเดือนใบหน้าเริ่มยิ้มระรื่นมีความหวังอะไรบางอย่างฉายอยู่ในดวงตางั้นไม่เป็นไรหรอกนะไม่เห็นก็แปลว่าป๋ายมของฉันน่ะเขาอาจจะกลับไปก่อนฉันงั้นประเดี๋ยวฉันก็จะกลับแล้วเหมือนกันแต่ขอสั่งของมากินหน่อยนะหิวจังนักร้องสาวสวยว่าพลางใช้มือลูบที่หน้าท้องของหล่อนเองก่อนจะเอ่ยสั่งอาหารต่อเจ้าบริกรหนุ่มหายไปสักพักแล้วก็กลับมาพร้อมกับถาดอาหารตามที่นักร้องสาวสวยสั่งไปมีทั้งไข่ดาวกาแฟขนมปังซึ่งจะเป็นอาหารหลักมื้อเช้ากลางวันรวบเดียวเลย เสียงร้องกรีดของนักร้องสาวทำเอาบริกรหนุ่มแทบทิ้งถาดอาหารที่ถืออยู่ว้ายผีหลอก ช่วยด้วยฉันถูกผีหลอกกลางวันนักร้องสาวกรีดเสียงร้องพร้อมกับวิ่งถลามายังบริกรหนุ่มด้วยสีหน้าหวาดกลัวผวาเขากอดคอบริกรหนุ่มจนแน่นแม้แต่ถาดอาหารที่บริกรหนุ่มถือมายังตกไปอยู่กับพื้นบริกรหนุ่มจ้องมองหน้านักร้องสาวด้วยแววตาโกรธแค้นอย่างเหลือกำลังแล้วขึ้นเสียงกึ่งโมโหกึ่งขันเป็นอะไรขึ้นมาพี่สาวเห็นไหมข้าวของในถาดของผมตกไปอยู่กับพื้นหมดละทั้งถ้วยแก้วก็ยังแตกอีกด้วยอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบล่ะครับฉันก็ไม่รับผิดชอบเหมือนกันเพราะในโรงแรมของแกมันมีผี นักร้องสาวว่าในตามีแววหวั่นกลัวเสียงพูดกึ่งตกใจกึ่งวิจารณ์ ในตาของเจ้าหนุ่มบริกรที่จ้องมองนักร้องสาวในขณะนี้เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามก็ตั้งแต่เขาก้าวเข้ามาทำงานในโรงแรมแห่งนี้ก็ยังไม่เคยได้ยินข่าวผีๆสางๆเลยสักครา เพิ่งมาได้ยินจากปากของแม่นักร้องสาวผู้นี้แหละหรือจะลูกไม้ไม่อยากจ่ายค่าอาหารหรือไงกันคงเห็นว่าเจ้ามือยังหลบหนีไปแล้วนี่ บริกรหนุ่มนึกถากถางในใจแต่กระนั้นแววตาก็ยังฟ้องแกกำลังคิดว่าฉันโกหกแกใช่ไหมงั้นแกเข้าไปดูในห้องได้เลยฉันน่ะเอาเงินวางไว้บนหัวนอนเตียงแต่พอมาตอนเนี้ยเงินมันหายไปหมดละแต่กลับมีแบงก์กงเต็กมาแทนฉันยังไม่ตายนะฉันใช้มันไม่เป็นหรอกไอ้แบงก์กงเต็กอะ นักร้องสาวพูดด้วยอาการแค้นเคืองทั้งโกรธทั้งกลัวขณะกำลังจะพยายามฉุดกระชากข้อมือเจ้าหนุ่มบริกร อย่างสนิทสนมแบบลืมตัวและพาก้าวเดินไปยังหัวนอนเตียงชี้ให้บริกรหนุ่มดูหัวนอนเตียงด้วยแววตากราดเกรี้ยวและคนกับความหวาดกลัวอะไรบางอย่างสีหน้าของเจ้าบริกรหนุ่มเริ่มแปลกใจหนักยิ่งขึ้นหรือว่าคุณยมแกจะเป็นผีจริงๆเหมือนกับที่สาวๆหลายคนมักพูดกัน บริกรหนุ่มพูดแล้วก็อึ้งไปพลางขมวดคิ้วอย่างตรึกตรองเป็นนาน อะไรไม่พวกสาวๆที่ไหนกันที่พูดถึงป๋ายมของฉัน นักร้องสาวเริ่มเซ้าซี้บริกรหนุ่มขึ้นมาทันที แววตาเป็นประกายวาววับ บริกรหนุ่มฝืนยิ้มก่อนตอบ ก็คุณยมคนที่หิ้วพี่สาวมาเมื่อคืนนี้ครับ แกมักจะหิ้วสาวๆสวยๆมานอนที่โรงแรมนี้เป็นประจำ และทุกๆคนก็มักจะเจอแบงก์กงเต็กเหมือนๆกันทุกคนล่ะครับ คราวนี้นักร้องสาวกรีดเสียงร้องดังยิ่งกว่าครั้งแรกหลายร้อยพันเท่า จนบริกรหนุ่มต้องยืนใช้มือปิดใบหูทั้งสองข้างจนแน่น เสียงร้องกรีดยาวนาน จนกระทั่งดังไปยังหูของยมทูต ที่กำลังนอนหลับสลบอยู่กับเปลนอนที่ผูกไว้ระหว่างต้นงิ้วสองต้น ยมทูตกลับไปยังนรก พร้อมๆกับความสุขเกษมเปรมปรี ซึ่งตรงข้ามกับดวงวิญญาณเจต เพราะเขาต้องกลับคืนสู่ร่างสุนัข แต่ตอนตีสองแล้ว ต่อเมื่อกลับกลายมาเป็นร่างสุนัข รถยนต์ที่ยมทูตเนรมิตให้นั้น ก็ต้องอันตรธานสูญหายไปด้วยเช่นกัน เมื่อหมดสิ้นทั้งรถที่จะขับซ้ำร่างสุนัขยังมาแทนร่างมนุษย์เสียอีก ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขจึงจำใจต้องเดินโซเซจากคาเฟ่กลับมายังบ้านของเขา และกว่าจะเดินกลับมาถึงบ้านก็สว่างพอดี แสงแดดเริ่มทอแสงสีทองอร่ามฟ้า ดวงวิญญาณเจตร่างสุนัข กำลังจะก้าวเข้ามาภายในประตูรั้วบ้านพอดี พลันสายตาของดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัข มองมาพบเข้ากับรถที่บันทอนกำลังแล่นออกมาจากประตูรั้วบ้านพอดีด้วยความเร็ว ด้วยจิตใต้สำนึกบอกกับดวงวิญญาณว่า รถที่บันทอนกำลังขับอยู่นั้น พร้อมจะพุ่งเข้าชนเขาทุกวินาทีและด้วยสัญชาตญาณไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ต่อเมื่อเห็นภัยกำลังจะมาถึงตัว ดวงวิญญาณเจตในร่างสุนัขจึงพยายามวิ่งหลบหนีรถที่บันทอนขับอยู่แต่ดูเหมือนว่าช้าไปเสียแล้ว รถยนต์ที่แล่นมาด้วยความเร็วสูง บวกกับความแค้นในครั้งเก่าๆที่บันทอนเคยโดนเจ้าสุนัขน้อยกัดที่ใบหน้านั้นมันมากล้นยิ่งกว่าสิ่งใดๆ รถที่บันทอนขับจึงพุ่งเข้าชนร่างของสุนัขน้อยที่มีดวงวิญญาณเจตอาศัยอยู่อย่างแรงจนสุนัขน้อยตายคาที่ และฉับพลันดวงวิญญาณเจตก็กระเด็นออกมาจากร่างสุนัขโดยเร็ว สิ้นสุดกันเสียทีกับร่างหมาๆที่ดวงวิญญาณเจตต้องการหลบหนี และคราวนี้เขาก็ได้หลุดพ้นจากร่างสุนัขโดยสมบูรณ์ และก็คงไม่นานเกินรอที่ยมทูตต้องมารับดวงวิญญาณเขากลับไปยังนรก ดวงวิญญาณเจตยืนยิ้มและมองดูร่างสุนัขที่นอนเลือดอาบร่างด้วยแววตาขอบคุณด้วยอย่างน้อยๆ ร่างสุนัขตัวนี้ครั้งหนึ่งเขาก็ยังได้อาศัยร่างของมัน บุญคุณในร่างสุนัขก็ยังมีสำหรับดวงวิญญาณเจต แต่สำหรับยมทูตนั้นแล้ว ความแค้นยังคงอยู่ สุขจริงนะกิ่งทอง สมแล้วคู่ครองน้องเป็นพี่ยม ร่างของยมทูต เดินเซซ้ายทีเซขวาทีบ่งบอกถึงอาการเมาจัดที่ยังไม่จางหายไปจากตัว ทั้งยังผิวปากท่วงทำนองเพลงฮิตอย่างคลึ้มอกคลึ้มใจก่อนจะค่อยกลายมาเป็นเสียงร้องฮัมเนื้อเพลงแทนอยู่เพียงในลำคอเสียงเพลงนั้นฟังได้สับบ้างไม่ได้สับบ้างตามแต่อารมณ์ของยมทูตยมทูตเมาเหล้าอีกแล้วนะแบบเนี้ยน่าทูลฟ้องท่านท้าวนักเชียว ยมทูตหันขวับไปยังน้ำเสียงอันนุ่มนวลแล้วก็ได้พบกับท่าทางอันสุขุมของสุวรรณที่กำลังยืนกอดอกมองยมทูตอยู่ด้านหลังของยมทูตด้วยแววตายิ้มน้อยๆแต่ขณะเดียวกันที่สบหน้ากับสุวรรณยมทูตกลับมีท่าทางอันหัวขมำตีลังกาขึ้นมาในฉับพลันทั้งตกใจทั้งหวาดกลัวในเวลาเดียวกันกลัวว่าสุวรรณจะทูลฟ้องต่อท่านท้าวพญามัจจุราชจริงดังปากว่าทั้งที่ความเป็นจริงนั้นสุวรรณยังไม่เคยทูลฟ้องผู้ใดเลยสักคนแต่ความกลัวในหัวใจของแต่ละบุคคลมันห้ามกันได้ซะที่ไหนกันไปเมาที่ใดมาอีกหรือยมทูตสุวรรณถามด้วยท่าทีอันเอื้ออาทรพร้อมกับเอื้อมมือไปให้ยมทูตจับและพยุงกายลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเล ก็ไปเมามาจากโลกมนุษย์นิดๆหน่อยๆเองแหละท่านสุวรรณยมทูตว่าพลางยักคิ้วนิดๆให้กับสุวรรณว่าแต่ท่านสุวรรณเถอะมีอะไรหรือเปล่ากับเราอ่ะไม่มีอะไรกับเจ้าหรอกแต่ท่านท้าวสิท่านมี สุวรรณพูดเสียงอ่อนโยนสายตาที่มองมายังยมทูตเปี่ยมไปด้วยความอารีไมตรีจิตลึกซึ้งยมทูตถึงกับร้องไห้ดังก้องนรกน้ำตาไหลพรั่งพรูลงมาตามร่องแก้มทั้งสองข้างหยุดสะอื้นขณะที่ยกแขนขึ้นปัดน้ำตาทิ้ง <laughs> ท่านสุวรรณไปทูลฟ้องกับท่านท้าวแล้วใช่ไหมว่าเราแอบดื่มน้ำเมาอ่ะแบบนี้เราคงต้องถูกขังไว้ใต้นรกอีก500 ปีของนรกอีกเป็นแน่ๆเลย สุวรรณยิ้มให้ท่าทางของยมทูตที่คล้ายกับกระต่ายตื่นตูมไม่ใช่เรื่องนั้นสักหน่อยยมทูตแต่ท่านท้าวกำลังจะมีงานให้เจ้าทำหรอกรีบๆไปพบท่านท้าวก่อนเถอะก่อนที่ท่านท้าวจะทรงพิโรธขึ้นมายมทูตยิ้มทั้งน้ำตาเห็นว่าไม่ใช่เรื่องที่ตนหลบหนีออกไปเที่ยวเตร่และดื่มน้ำเมาจนเมามายเช่นนี้งั้นเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะสิ้นคำจากยมทูตร่างของยมทูตก็หายแวบไปในฉับพลันปล่อยให้สุวรรณยืนยิ้มในท่าทีอันไม่เต็มบาทของยมทูตแต่เพียงผู้เดียว ต่อหน้าที่ประทับของท่านท้าวพญามัจจุราชยมทูตนั่งคุกเข่าก้มหน้านิ่งความรู้สึกหลายๆอย่างมันปนเปกันไปหมดกลัวความผิดที่แอบกระทำจะรู้ถึงท่านท้าวพญามัจจุราช